ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับ พี่น้องคนไทยก็คงจะรู้สึก เศร้าๆกันนะครับเพราะว่าอะไรเงียบๆเหงาๆนะครับเทศกาลสงกรานต์นี่ครับถ้าเป็นคนเหนือก็บอกปิ๊กบ้านนะครับคนคนอีสานก็บอกเมื่อบ้าน <laughs> ไปหารดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่แต่ปีนี้ค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์ที่โศกสลด เรื่องอะไรคาสิโนอะไรกันมากมายประเทศไทยเนี่ยมีของดีอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจริงๆประเทศไทยเนี่ย มันมีทรัพยากรอะไรที่สมบูรณ์นะครับมีมากมาย วันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจน่าจะเอามาพูดกัน ไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนว่าจะแก้กันยังไงวางแผนระยะยาวไอ้ตัวนี้ความมั่นคง นะครับไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางด้านเกษตรหรืออุตสาหกรรมหรือการแปรรูปอะไรก็แล้วแต่อย่างเนี้ยนี่คือฐานรากของความมั่นคงเราเจอวิกฤตในเรื่องของต้มยำกุ้งเมื่อปีสี่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ปรากฏประเทศไทยรอดปากเหี่ยวปากกาได้ก็เพราะว่าฐานเศรษฐกิจปากท้องของเรามั่นคง ทำไมเรื่องนี้ทำไมถึงไม่มีใครคิดกันอยากจะฝากไว้กับพี่น้องประชาชนถ้าชมคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับวันนี้เรามองข้ามสิ่งที่ดีๆของประเทศไปหรือเปล่าทำไมถึงนักการเมืองถึงจะคอยจ้องจะเอาชนะหวังแสวงหาผลประโยชน์อำนาจและพวกพ้องกันแค่นั้นหรือทำไมไม่คิดถึงพี่น้องประชาชนอีกตั้งเจ็ดเอ่อเกือบเจ็ดสิบล้านมั้งถ้าสำรวจรอบนี้เนี่ยเด็กก็ตกงานกิจการต่างๆก็ปิดร้านกันมากมายก่ายกอง นะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าวันนี้เนี่ยเรามานั่งทบทวนแล้วมาหาวิธีการในเรื่องของการพัฒนาประเทศด้วยความยั่งยืนของเราพม่าเขาเคยปิดประเทศทำไมเขายังอยู่รอดประเทศไทยก็ลองสิครับวิกฤตอะไรมากๆก็ปิดประเทศนะครับแล้วก็มาฟื้นฟูเยียวยาคนในประเทศเรานะครับ นะครับผลผลิตทางด้านอะไรทางด้านเกษตรก็ดีอะไรก็ดีเรามีความเข้มแข็งนะครับ ฝากไว้นะครับถ้าท่านฟังคลิปนี้นะครับกรุณาช่วย ช่วยเอาไปคิดนะครับช่วยเอาไปไตร่ตรองแล้วก็ทำเป็นนโยบายที่มันสำคัญสำคัญดีกว่าไหมครับดีกว่าแบบนี้มันนับวันมันแย่ลงนะครับประเทศชาติบ้านเมือง นะครับ